ดีค่ะพรีเซนเตอร์ Head and Shoulders สวัสดีค่ะ
ว้าวพรีเซนเตอร์
นี่เป็นไงคะ
Head and Shoulders ผมสวยมาก
เป็นสูตรใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ เป็นสูตรเป็นอัปเกรดค่ะ
ยังไงเอ่ย
ใช่ค่ะ ก็เป็นCool Menthol ค่ะ Head and Shoulder Cool Menthol นะคะ ก็เป็นอัปเกรดค่ะ เป็นรุ่นอัปเกรด ก็จะอัปเกรดในเรื่องของประสิทธิภาพ แล้วก็เรื่องของแบบว่าประสบการณ์การใช้งานที่แบบเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย จริงๆเขาเป็นขึ้นชื่อเรื่องขจัดรังแคอยู่แล้ว อันนี้ก็คือขจัดรังแค100%เลย
ว้าวแล้วมันเหมาะกับสาวรุ่นใหม่วัยเรายังไง
ใช่
ยังไงเออ
บ้างคะ
ไม่เรา
วัยเรา
อ่ะจริงๆอิงก็แบบอยู่กับ
ไม่เรา
Head and Shoulder มาโหหลายปีมากๆแล้วค่ะ แล้วก็จริงๆก็เวลาเราขึ้นคอนเสิร์ตหรือว่าเราใช้ชีวิตเป็นแบบศิลปินอะไรเงี้ยมันก็ต้องมาพร้อมความมั่นใจใช่ไหมแล้วก็อิงว่าแบบเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความเป็นเรามากเพราะเราก็ต้องแบบอ่ะถ้ามีรังแคอยู่บนเวทีก็คือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่า
เออสะบัดผมไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยมันก็จะเขินมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออไม่ได้ไม่ได้เออ
ก็คือรู้สึกว่าเออตอบโจทย์เรามาก แล้วก็ยิ่งใช้ยิ่งมั่นใจค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า
เออ
ดีใจที่ได้อยู่กับ Head and Shoulder เรื่อยๆ
เวลาร้องเพลงเราก็มั่นใจแบบสะบกบัตรได้เลย
เออ
อยู่แล้วค่ะเออ
เออสูตรมันเป็นยังไงบ้างไอ้อิง
สูตรนี้ก็เป็นสูตรจริงๆก็เป็น Head and Shoulders ที่อัปเกรดขึ้นมาอย่างที่อิงบอก ก็ในเรื่อง packaging ก็คืออัปเกรดขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็เรื่องความขจัดรังแคก็ที่อิงบอกก็อย่างที่อิงบอกเลยก็คือ 100%
เห็น100% เลย
ค่ะ
ใช่
เออ
เป็น cool menthol
Cool Menthol ค่
คือเมทัลอ่า
อ๋อมันก็คือจะ
ะ
สะเบาหัวเลย
สดชื่น
สดชื่นเบาหัวเบาสบายหนังศีรษะแน่นอนค่ะ
เออ
ซึ่งแน่นอนเราก็ต้องฝากผลิตภัณฑ์ค่ะ
ค่ะ <laughs> ได้เลยค่ะ
เสียงวิวเวอร์
ฝาก
เออ
Head and Shoulder Cool Menthol ด้วยนะคะ ก็เป็นสูตรอัปเกรดใหม่นะคะ ซึ่ง เชื่อว่าหลาย ๆ คนรู้จัก Head and Shoulders อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เขาขึ้นชื่อเรื่องขจัดรังแค แล้วก็ส่วนนี้เนี่ยจะขจัดรังแค 100%เลยค่ะ ใครที่เคยใช้ก็รับรองว่าอันนี้อัปเกรดแล้วค่ะ เลิศกว่าเดิมค่ะ
นี่อ่ะล่าสุดถามผลงานวันทอง
สอง
ค่ะ
หน่อย
ค่ะ วันทอง
เหมือนฮือฮามากเปิดตัวมาว้าว ว้าว ว้าว
ใส่
จริง
สบาย
แบบ
พัชระแล้ว
ใหม่แบบสับอ่ะ
พี่พัชราใช่
ก็ ถือปืน
ถือปืนควง
สองกระบอก
ใช่ใช่ค่ะ ก็ teaser วันทองเพิ่งปล่อยไปเมื่อประมาณ 3 วันที่แล้ว ใช่ค่ะ ก็เป็นอะไรที่จริงๆ ได้ดูก่อนทุกคนวันที่จะปล่อยก่อนหน้านั้นเอง
อ่า
แล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าตอนที่ถ่ายเสร็จไปก็ยังไม่ได้เห็นว่าเป็นยังไงว่าเออทั้งหมดทั้งมวลเป็นยังไง คือเราก็เห็นแค่หน้ามอนิเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ปรากฏว่าเฮ้ยแบบสิ่งที่เขาใส่มาใน teaser นั้นคือแบบว่าจัดเต็มอยู่นะ ตอนแรกนึกว่าแบบ มีฉากนี้ด้วยเหรอคะมีฉากนี้เหรอคะคือก็แอบตกใจนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายแล้วอิงว่าแบบ เหมือนเราได้เห็นงานเราที่ตั้งใจทำเมื่อตอนต้นปีอะค่ะ แล้วมันออกมาเป็นภาพแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราตื่นเต้นกับผลงานชิ้นนี้มาก แล้วก็ออกมาเกินคาดนะ เกินคาดมากๆในเรื่องของแบบว่า production การตัดต่อหรือว่าอะไรต่างๆ มันออกมาแล้วมันดีมากๆอะไรเงี้ยค่ะ พอออกไปปุ๊บแล้วมีคนให้ความสนใจ มีคนแบบว่าแชร์กัน มีคนเอาไปเล่นเป็นมีม
เออใช่ถือปืน
ยิงอันนี้ถือปืนอะไรเงี้ย
เออ
มันก็เหมือนแบบว่า เออ เราก็ดีใจที่ทุกคนให้การสนใจค่ะ
ค่ะเท่าที่เล่าได้มันทำไมวันทองเป็นแบบใหม่แบบสับขนาดนั้นอ่ะ
เป็นเวอร์สู้คนเหรอหรือยังไง
เท่าที่เราได้แบบไม่ spoil อ่ะ
มัน สู้เกิน
มันยังไงเอ่ย
คือ ภาพในวันทองในความคิดของทุกคนก็จะเป็นผู้หญิงที่มีคนสองคนมารักใช่ไหมแล้วก็เหมือนแย่งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าภาคนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมอย่างที่ทุกคนเคยดูค่ะ
เออมาแย่งกัน เรามีสิทธิ์เลือก
ไม่รู้คือ
เอา
วันทองสามารถถือปืนสองอันแล้วจ่อได้
เออ
มันแปลว่าอะไรแปลว่าตีความเอาเอง
มันเกินฝันไหมมันเกินฝัน มหัศจรรย์ใจไหม
มันชื่อภาพยนตร์ชื่อว่าอัศจรรย์วันทองค่ะ
เออ
จริงๆมันก็เป็นแบบนั้นเลยคือวันทองใน ภาพที่ทุกคนรู้จักกับวันทองในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยไม่มีความเหมือนกันโดยสิ้นเชิงเพราะว่าอย่างที่เรื่องย่อออกไปแล้วเนาะว่าเป็นผู้หญิงยุคใหม่ที่ถูกย้อนเข้าไปอยู่ในวรรณคดี
อ๋อ
ใช่เพราะฉะนั้นเขาตื่นมาเนี่ยเขาก็จะเป็นมีความเป็นผู้หญิงยุคใหม่ที่ จริงว่าโลกมันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเรื่อยๆอะค่ะผู้หญิงยุคนี้ก็มีความมั่นใจมากขึ้นมีความ พวกเรื่องความเท่าเทียมอะไรเงี้ยมันก็ถูกปลูกฝังขึ้นมาเรื่อยๆค่ะก็อาจจะกลับไปแล้วก็ทำให้เรื่องของวันทองที่เคยเป็นการแย่งกันเฉยๆอะสนุกขึ้น
อ่า
แล้วเรื่องก็จบละตอนนี้
ครับ
อ้าว
แต่
ไม่ใช่ไม่มีไม่มี
แซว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 
แต่คุณช้างกับคุณแผนเขาเป็นคนในยุคโน้นไหมหรือว่าไปกับเราด้วย
ยังไม่ได้คลายอะไรออกไปเลย ใช่ค่ะใช่ค่ะคุณช้างขุนแผนเนี่ยเป็นคนในยุคนั้น
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แต่พี่แผนพี่ช้างเขาหล่อเลิศเลยนะ
เออเลือกถูกไหมวันเป็นวันทองที่เลือกได้ไหม
เนี่ยอยากเป็นวันทองแล้วค่ะ
<laughs> ก็จริงๆทั้งขุนช้างขุนแผนในเรื่องนี้ก็คือหล่อหมดเลยค่ะใช่เพราะว่าอย่างภาพขุนช้างที่พวกเรารู้จักก็จะเป็นแบบที่ในวรรณคดีเขียนก็จะเป็นแบบเรื่องหัวล้านแบบ
เออ เออ
อ้วน
อ้วนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าในภาคนี้เนี่ยก็เป็นน้องกัฟมาเล่น
เออ เออ
เออ
ก็อย่างที่ทุกคนโหยิ่งเห็นคอมเมนต์เยอะมากแบบกัฟหล่อมากกัฟหล่อมากแบบว่าเอาขุนแผนไปเลยเดี๋ยวเราเอาขุนช้างเองอะไรอย่างเงี้ย
หล่อมาก
วันทองเอาขุนแผนไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เลยเออ
เราก็แบบอ่านแล้วมันสนุกดีเหมือนแบบว่าคนได้เห็นมิติใหม่ๆของตัวละครแล้วก็ความน่าจะเป็นที่มันสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือสนุกแน่นอน
สนุกแน่นอนค่
ค่ะ
จริงๆต้องดูเวอร์ชันเก่าๆที่เขาเคยแสดง
ะ
มันไม่เกี่ยว
หรือไม่จำเป็นต้องดู
อ๋
ไม่จำเป็นต้องเพราะมันไม่เกี่ยวกัน
อ
มันเป็นแบบเรื่องใหม่เลย
ใช่ไหม
จริงๆว่าถ้ารู้เกี่ยวกับวรรณคดีเช่นแบบว่าเราเคยเรียนกันแล้วอยู่แล้วเนาะตอนสมัยประถมอะไรอย่างเงี้ยขุนช้างขุนแผนก็อาจจะมีการเขาเรียกว่ารื้อฟื้นความทรงจำนิดนึงก็ได้ก่อนไปดูอะไรเงี้ยมันจะได้สนุกขึ้นแบบเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเราจะได้อ๋อมันคือเหตุการณ์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ค่ะ
อ๋อใช่เออ
คือตอนที่เปิดกล้องนะเขาบอกว่าผู้กำกับบอกว่าอิงหน้าเหมือนวันทอง
อิงหน้าเหมือนแม่วันทอง
แล้วพอถ่ายทำไปจริงๆมันเป็นไหมคะ feel วันทองอะไรเงี้ยที่เขาบอกว่าเราคล้ายอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วตั้งแต่ตอนก่อนเปิดกล้องแล้วก็ตอน casting อะไรเงี้ยค่ะคือพี่มุกพ่วงกับก็บอกว่าอิงอ่ะมีความคล้ายกับรูปภาพวาดที่อยู่ในตัววรรณคดีวันทีองใช่ค่ะแล้วก็
วรรณคด ค่ะ
อิงก็ตอนที่ได้ถ่ายอะค่ะแล้วก็ตอนที่มีฉากที่อยู่ใน trailer ด้วยเนาะ
ค่ะ
ที่แบบเป็นฉากชุดไทยเลยอะไรเงี้ยมันจะมีอันนึงที่ก็ ตอนที่แต่งมาเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแบบเอยนิดนึงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่า เราก็รู้สึกว่าเราก็แสดงบทบาทในแบบที่เราตีความแล้วก็อยากนำเสนอคุณแม่วันทองในแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นที่มาเป็นที่มา
เรียกคุณแม่วันทอง
แม่วันทอง
คือนางสวยงามดั่งดุจนางในวรรณคดี
หนูเหรอ
ใช่
โอ้ย
เริ่มละ
หนูก็ไม่แน่ใจ
เริ่มมาใหม่
ประดิษฐ์คำนานมากเลยนะเพิร์ด
รวม
หนูก็ไม่แน่ใจเหรอ
คือหนูหนูพูดตรงๆว่าตอนแรกเราก็แบบหนูเหมือนเหรอคะคือหนูก็แบบไม่แน่ใจว่าเราเหมือนนางที่เขาวาดหรออะไรค่ะแต่พอเอารูปมาจริงๆอ่ะคือเขาจะเป็นแบบผู้หญิงแบบตาแบบกลมๆโตๆแล้วก็แบบปากเล็กๆแบบหน้ามนๆหน้ากลมๆอะค่ะแบบหน้าแบบจิ้มลิ้มแบบคนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็เลยรู้สึกว่า
นานเออ เออแต่โต
อ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมพี่มุกถึงบอกว่าเราอ่ะมีความคล้ายกับภาพที่เขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ก็คือแม่วันทองไปเลยเรียกแม่วันทองเลย
อันนี้
ก็นับถือ
เอาหลอกเป็นความเชื่อนับถือ
ไม่คือเราเหมือนไปเล่นเป็นตัววันทองอะไรเงี้ยก็เราก็เลยเรียกเขาแม่วันทองเพราะว่าอันในเรื่องเขาก็เรียกกันแม่วันทองแม่วันทองอะไรเงี้ยด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยติดปาก
แต่ไม่ได้มีแบบมูหรือนับถือหรืออะไรอย่างนี้ต่างหาก
คือก็เรียกว่าให้ความเคารพละกันค่ะเพราะว่าหนูก็ตอนก่อนเล่นอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีเป็นศาลคุณแม่วันทองแม่วันทองอยู่ที่จังหวัดสุพรรณ
อยุธยา
สุพรรณ
ใช่มีศาลขุนแผนอะไรเงี้ยค่ะที่เป็นที่ให้ไหว้อะไรเงี้ยค่ะเราก็ไปกันหมดเลยก็มีพี่หมากด้วยมีอิงด้วยแล้วก็พี่มูผู้กำกับค่ะก็ไปเหมือนเราก็ ถือว่าให้เกียรติ
ทาน
ท่านด้วยอะไรเงี้ยค่ะคือเหมือนชาวสุพรรณเขานับถือขุนช้างขุนแผนแล้วก็วันทองแล้วก็มีการให้เกียรติตัวละครต่างๆมากๆแบบถนนก็ยังตั้งชื่อเป็นชื่อแบบถนน แบบตัวละครต่างๆเลยอ่ะ
วรรณคดี
อ๋อตัวเนี่ย
ใช่ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าเราก็กำลังจะมารับบทที่จริงๆแล้วเป็นบทที่ทุกคนรู้จักแล้วก็มีคนที่นับถือแล้วตัวเราอ่ะก็รู้สึกให้ความเคารพในการแบบว่าเราจะเอาชื่อเขาหรือว่า บทบาทต่างๆมาใช้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีการไปไหว้ก่อนค่ะใช่
มีขอความปังไหมคะว่าต้องยังไงอะไรยังไงเออ
อธิษฐานอะไรอย่างนี้
หนูก็พูดว่าจริงๆหนูก็ดีใจที่หนูได้มาเล่นบทนี้ค่ะคือหนูไม่รู้ว่าด้วยอะไรก็ตามที่ทำให้หนูได้มารู้จัก บทนี้หนูก็อยากจะแบบทำให้มันดีที่สุดค่ะก็หวังว่าหนูจะได้นำเสนอในแบบที่หนูอยากจะให้ทุกคนได้เห็นวันทองในมุมใหม่ๆค่ะก็เหมือนแบบบอกท่านเลยค่ะบอกใช่
เราติดตามเนาะ
ปีหน้าเนาะ
เราติดตามมันสนุกค่ะมันสนุกมันเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่อยู่อย่าง trailer ได้เลยว่ามันมีอะไรที่มันแปลกใหม่มาก
วันทองอาจจะร้องเพลงก็ได้
เออจัด
อยากฟังอิงร้องเพลงวันทองเนี่ย
คอนเสิร์ตในอยุธยา
อิงจะ
ต้องเป็นเวอร์ชัน
เอ
เอ
นี้แล้วแหละอาเชียนะ
อ
อ
เปิดคอนเสิร์ตเหรอ
ไม่รู้รอดู
อยุธยา
อ่ะอีกอันนึงค่ะให้กำลังใจเพื่อนหน่อย
ค่ะ
เพื่อนเพื่อนวี
คุณวีทั้งเรื่องสุขภาพเสียงทั้งเรื่อง
น้องวี
อ๋อจริงๆอิงอ่ะ เอาจริงเราสองคนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่แบบเข้าอิงเข้าวงการอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็วีเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่จริง ๆ แล้วเขาให้กำลังใจอิงอะมากกว่าอิงให้กำลังใจเขาอีกเพราะว่าเราอะมีเรื่องที่เรานอยบ่อยหรือแบบว่าเราปรึกษาเขาบ่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าวีจะเป็นภาพอิงในมุม ภาพวีในมุมอิงเนี่ยวีจะเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งใช่แล้วก็เป็นคนที่เวลาเราเจอปัญหาอะไรเขาอะจะเป็นคนพูดให้เราอะเหมือน
แข็งแรง
คือสู้
เออ
support ชมเราตลอดเวลาแบบเราไม่มั่นใจอะไรเงี้ยก็จะบอกว่า สวย สวยแบบเหมือนแบบชมเราอวยเราอะเรา
เออเออเออ cheer up cheer up
ฉีดยาเหรอเออ
ใช่เขาเป็นคนแบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงขั้น life coach ให้เราเลยไหมอะไรแบบนี้
คือมันจะมีหลายช่วงที่เราแบบโทรคุยเรื่องปัญหาต่างๆ เรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรื่อง เมาส์มอยชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบมีหลาย ๆ ช่วงที่มันจะมีช่วงที่อิงอาจจะแบบท้อหรืออะไรเงี้ยก็โทรไปร้องไห้ก็มี แล้วก็จะมีช่วงที่วีเขาก็อาจจะเจอเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็แบบโทรมาเหมือนเราแชร์กันตลอดใช่ใช่ค่ะอิงอ่ะเชื่อว่าวีอ่ะเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งอยู่แล้วแล้วก็เขาเจอปัญหาอะไรต่างๆเงี้ยคือเขาจะเป็นคนที่
การแชร์แชร์ไว้กัน
มีเหตุผลอะ
ค่ะ
มากพอที่เขาจะแบบว่าทำอะไรที่แบบมันเป็นตัวเขาแล้วก้าวต่อไปได้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจ
เหตุการณ์ครั้งนี้ได้มีโอกาสคุยกันบ้างยัง
คุยค่ะคุยค่ะ ก็ให้ตั้งแต่เกิดเรื่องอิงก็ให้กำลังใจเพื่อนใช่ใช่ค่ะ ก็ให้กำลังใจ ทักไปแหละ ก็รู้ว่าคนโทรหาเขาเยอะอะไรเงี้ยเราก็ทักไปแบบให้กำลังใจไว้อะไรเงี้ย
แสดงว่าสองคนคือร้องไห้ให้กันและกัน
ได้ บ่อย
เรื่อยๆบ่อยๆเหรอลูก
จริงๆ ใช่หนูว่าเป็นอาจจะเป็นเพราะศิลปินหญิงด้วยกันด้วยมั้งแล้วก็เราเคยทำงาน Four Queens ด้วยกันมาอะไรเงี้ยค่ะ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราพูดกันเองแล้วเราเข้าใจกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบอาจจะคุยกันบ่อยค่ะ
แล้ววีดีขึ้นไหมคะเท่าที่คุยกับ
เขา move on ได้ยังฮะ
วีใช่ไหม
เออวีอ่ะ
คืออิงว่าวีดีขึ้นค่ะ แล้วก็อิงว่า ด้วยความเป็นเขาอ่ะ อิงก็พูดกับวีเลยว่า ให้วีดูนะแบบว่าความเชื่อที่วีสั่งสมมาแบบตลอดอ่ะ มันไม่มี คือถึงแม้มันเกิดเรื่องนี้อ่ะ แต่ทุกคนยังเชื่อในความสามารถของวีหมดเลยอะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่พอเราเข้าไปดูคอมเมนต์แล้วเรา Amazing ส่วนนั้นมากกว่าว่า มันไม่มี คืองานที่เราแบบทำแล้วมันออกมาแบบไม่เป็นแบบที่เราคิดครั้งเดียวอ่ะ
มันผิดพลาดไปแล้ว
มันไม่มีทางที่จะทำให้คนหยุดเชื่อในตัวเขาอะไรเงี้ย
อ่า
หนูว่าพูดกับเขาอย่างนี้ว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่มันพิสูจมาตลอดแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกคนเชื่อไปแล้วว่าเขาเป็นคนมีความสามารถ เพราะฉะนั้นแบบมันจะได้เลยแบบ มันจะแบบผ่านไปได้แล้วเขาจะผ่านไปได้สวยงามอ่ะ
การันตีว่าร่วมงานกับเขามาเสียงเขามันประจักษ์
หูเสียงเขามันประจักษ์มัน
เสียงวีเนาะ ไฮโน้ต
เอาอิงรู้สึกว่าการเป็นศิลปินในยุคนี้อ่ะมันไม่ใช่แค่แบบว่าเราจะสามารถแบบทำเพลงหรือว่าอันนี้ได้คือมันหลาย ๆ องค์ประกอบรวมกันมาก แล้ววีอยู่มาตั้งแต่ยุคที่แบบ10 กว่าปีที่แล้ว เติบโตมาด้วยกันอ่ะ แบบคือมันไม่เคยมีเรื่องที่อิงรู้สึกว่ามันเดาความสามารถเขาเลย เพราะว่า เขาก็คือพิสูจน์ได้มาตั้งนานแล้วว่าเขาคือตัวจริงค่ะใช่
และเชื่อว่าเขากำลังใจเพื่อนมาเต็มแน่นอน
เต็มอยู่แล้วแน่นอน
รวมไปถึงคุณอิงด้วย
อิงเหรอคะ
กำลังใจคุณอิง
ใช่ค่ะ
เรื่องไหนอะ
ด้วย
เดี๋ยวนะปีหน้ามีคอนเสิร์ต
อ๋อขายของเหรอคะ
ขายของหน่อย
ใช่
นิดนึง ไหนๆก็ไหนๆละ
ปีหน้ามีภาพยนตร์วันอัศจรรย์วันทองค่ะ
อ่า
แต่ว่า
คอนเสิร์ตกลับมาอีกครั้งไหม
คอนเสิร์ต รอเขาประกาศไหมอะไรอย่างงี้
เอายังไงยังไงยังไงแสดง
เรามีคิดเหรอ
อาจจะยังพูดไม่ได้
แสดงว่า
อ๋อ
แต่ว่าก็มีโปรเจกต์ที่คุยไว้หลายอันมากๆค่ะใช่
อาจจะยังนะแต่ว่ารอหน่อย
อาจจะยัง
เออ
ใช่ถ้าเกิดรู้ก็เดี๋ยวรีบบอก
อ่า
อ่ะแล้วเพลงใหม่ล่ะ
เพลงใหม่ปีหน้าใช่ไหมคะ
อ่า
อ่า
มีแน่นอนค่ะตอนนี้ก็กำลังซุ่มทำเพลงใหม่อยู่ค่ะ
เออ
ไหนๆ
แต่ชวนเขามา collab ไหมคุณแบมแบมนะ
แบมแบมเหรอคะ
เขาบอกเขาอยากเขาเป็นหนี้เธออยู่ไง
สัญญาเออ
อุ้ยใช่เขาบอกเลยเหรอ
เขาบอกเขาเป็นหนี้เธออยู่
อุ้ย ใช่อิงก็รอเก็บไว้ใช้ใช่
มีโอกาส
คือเขาน่ารักมากคือเขาแบบไม่ลืมเลยคือเขาแบบว่าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวแบบพี่มีอะไรบอกผมเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย ถ้าเราเอาแบมแบมมาทำงานด้วยทั้งทีเราจะทำอะไรคือเราอยากทำให้มันแบบว่าเป็นที่ที่เป็นไพ่ไม้เด็ดเราอะไรอย่างงี้
เป็นไม้เด็ด
เอาคอนเสิร์ตก็ต้องมีแบมแบมสิ
แบมสิเออ
เอ้า
เออ
พอแล้วอีก
ยังไม่รู้
อ๋อ
แต่วันคอนเสิร์ต
ยังไม่รู้
แบมแบมหลายคนชมอิง
เออชมอิง
ใช
อ๋อ
ช่
่
มากเออ
ขอบคุณค่ะ
วยแบมเยอะมากแบบช่วยคุยช่วยอะไรอย่างเงี้ยหลายคนชื่นชม
ใช่
หนูช่วยแบมคุยด้วยเหรอตอนนั้นอะ
ไม่ที่บอกว่าศิลปินอาจจะยังไม่มา
อ๋อ รอระหว่างนั้นใช่ไหมคือหนูอะขึ้นไปวันแรกหนูเกรงมาก
เออ
หนูว่าแบมอะช่วยหนูคุยมากกว่า แต่ว่าด้วยความที่เราต้องเหมือนแบบคุยกันนานนิดนึงเพื่อแบบ
เพื่อตรงเวลา
ประวิงเวลาอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบ
เจฟยังไม่มา
คุยนู่นคุยนี่ไปเรื่อยอะไรเงี้ยแต่ก็โอเคค่ะน่ารักมากเป็นซีน
ไปเรื่อย
น่ารัก
ที่น่ารัก
ๆแต่มุกก็คือดีมากเลยนะวันนั้นน่ะเราสองคนกับแบมอ่ะ
ภาพมันโร
นะขอบคุณค่ะก็น้องเป็นคนน่ารักค่ะอย่างที่แบบมัน รู้สึกว่าเขามีความเป็นธรรมชาติเป็น artist แบบสูงอยู่แล้วอะไรเงี้ยเวลาเราขึ้นไปแล้วเราเจอเขามันเหมือนแบบเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรกับแฟนๆเขากับอากาเซ่อะไรเงี้ยแล้วแบบทุกคนคืออบอุ่นมากต้อนรับมากอะไรเงี้ยเราเลยแบบว่าสบายใจ
เหมือนที่คิดไว้ไหมคะว่าเขาแบบโหเป็นศิลปินระดับโลกแบบการทำงานร่วมกันกับเราตัวแม่อะไรอย่างเงี้ยพี่
ก็แบมแบมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆอิงอ่ะก็เคยเจอน้องอยู่แล้วแต่ว่าตอนนั้นเหมือนแบบว่าอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันมากเราก็เกรงๆด้วยอะไรเงี้ยเพราะเขาก็โหระดับโลกอ่ะ
โกโบโกโบ
เราจะแบบว่าเราจะคุยเขาจะรู้จักเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือก็ใช่ไหมมันเหมือนแบบว่าเราก็ไม่กล้าคุยแต่ว่าพอน้องอ่ะได้ติดต่อให้มาเนี้ยค่ะเราเจอกันครั้งแรกอ่ะคือเขาไม่มีกำแพงไม่มีอะไรเลยไม่มีแบบว่าเฮ้ยฉันคือ
ซุปตา
ศิลปิน global นะอะไรเงี้ยคืออิงไปที่บริษัทน้องมาที่เกาหลีอะค่ะคือเขาก็แบบพาดูออฟฟิศพา
อ๋อ
ชิลมากอ่ะคือเขาก็แบบเป็นในแบบที่เราก็
เออ
เขาแบบเป็นกันเองมากเลยเนาะสมมติว่าเราแบบว่า เราชอบกินปูดองร้านนี้มากแต่เขาบอ
เออ
เขาพาไปเหรอ
กว่า ร้านที่พี่ไป ไม่ได้เลยต้องอีกร้านนึงอะไรเงี้ย
ไม่ได้ ต้อง อ๋อ
เขาจะมีวิธีแบบเขาจะพูดแบบเรื่องที่เขาแบบ
ใส่ใจ
จอยกับเราอ่ะแล้วเราก็
เออ
มันสนุกดีนะอะไรอย่างเงี้
อ่
เออ
ยใช่
เขาชอบมีความเป็นไทยอยู่เยอะแสดงว่าไม่ได้แบบ
า
แบมแบมใช่ค่ะชอบชอบชอบกินส้มตำชอบอะไรอย่างงี้มากอะไรอย่างเงี้ย
โดนกลืนเออ
สรุปเขามาขึ้นคอนเสิร์ตเราเนาะ
ถือว่าได้เพื่อนเที่ยว
นะ
เฮ้ย
หนูจะมีคอนเสิร์ตเมื่อไหร่ก่อน
อ่า
เอ ออ่ะไม่โป๊แล้วนึงอ่ะไหนๆอ่ะ
หนูเพิ่งมีไปปีนี้
เออก็ปลายปีหน้าปลายปี
ไหนๆเจอ
อ่าเดี๋ยวก็รอ
หน้าเออ
นะเราดู
ดูละกัน
เราดู
พี่อิงไหนๆได้เจอแบบสวัสดีปีใหม่อวยพรแฟนๆหน่อย
เออไปพรแฟนๆลูก
ได้เลยค่ะได้ค่ะ
อ่ะ
ก็อวยพรแฟนๆนะคะ ในวันปีใหม่นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เป็นปีที่อิงเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะแบบทำงานเรียนหนักมาทั้งปีนะคะ ซึ่งปีนี้อยากให้ชื่นชมตัวเองเยอะๆนะคะ ว่าตัวเองผ่านมันมาได้แล้ว แล้วก็เก่งมากๆนะคะ ปีหน้ามันคงมีอะไรที่รอเราอยู่อีกเยอะมากมายนะคะ แต่ว่าอยากให้ทุกคน enjoy แล้วก็สนุกกับมันนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันก็จะถูกบันทึกไว้ในความรู้สึกของเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณมากๆด้วยที่ ตั้งใจใช้ชีวิต แล้วก็ตั้งใจ ทำทุกอย่างนะคะ แล้วก็ตั้งใจฟังเพลงอิงด้วยนะคะ ในปีนี้ที่ผ่านมานะคะ เป็นปีที่ดีมากๆสำหรับอิงค่ะ ก็อวยพรให้ทุกคนมีความสุขแบบนี้ แล้วก็อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ผ่านไปเร็วๆเลยค่ะ ก็ Happy New Year ล่วงหน้านะคะ Happy New Year ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณน้องอิงค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ